มารับชมครบข่าวเที่ยงกันต่อนะคะศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าวางพานพุ่มสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีโดยมีบุคคลสำคัญอาทิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมผู้บัญชาการเหล่าทัพและส่วนราชการต่างๆเข้าร่วม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ เดิมชื่อโรงเรียนนายร้อยทหารบกต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามใหม่ว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาแห่งนี้ค่ะ